นะคะทุกคน วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำเมนูซดน้ำร้อนๆค่ะทุกคนไก่บ้านค่ะ วันนี้นะคะจะมาต้มไก่บ้านนะคะ ต้มไข่ไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะใบมะขามนะคะ แล้วก็จะใส่ตบท้ายด้วยใบกะเพรานะคะ ตอนที่เราจะตักขึ้นมารับประทานจะใส่ใบกะเพราด้วยมันจะได้เผ็ดร้อนหอมหวานอร่อยค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เครื่องต้มไก่บ้านก็มีมะขามเปียกค่ะทุกคนนะคะแล้วก็มีผักชีฝรั่งประมาณสองต้นหรือสามต้นก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้ นะคะตะไคร้ประมาณสองต้นนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ข่าประมาณต้นหนึ่งนะคะนี่ค่ะนะคะ แล้วก็หอมแขกหนึ่งหัวนะคะ เหินฟ้าอินดี้ได้ทำการหั่นเรียบร้อยแล้วพวกตะไคร้นะคะ แล้วก็ข่านะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะทุกคนนี่ค่ะนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำพร้อมกันเลยนะคะ มาทำต้มไก่บ้านแซ่บๆกินพร้อมกันเลยค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้มาทำพร้อมกันเลยนะคะ วิธีการทำค่ะ มาเลยค่ะอื่นนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะ สับไก่ก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าไก่เหินฟ้าอินดี้ไม่ได้สับไว้อะค่ะนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ทุกคนดูพร้อมกันด้วยค่ะ ไก่บ้านก็เป็นไก่ไม่แก่ค่ะ ทุกคนประมาณโลเอ่อ โลนึงกับสองขีดนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ มันไก่กำลังแบบสาวๆกำลังไม่เหนียวค่ะกำลังพอดีค่ะนะคะ มีเครื่องในด้วยค่ะนะคะ มีกึ๋นมีตับค่ะทุกคนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะสับนะคะ นี่หล่น นะคะ เดี๋ยวสับเลยนะคะ นะคะ อ่าเอาประมาณสักสองน่องก็น่าจะพอแล้วค่ะ เพราะว่าทาน คนสองคนนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะอ่าสับประมาณสองน่องค่ะทุกคนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำลงไปก่อนค่ะนะคะ น้ำสะอาดนะคะ น้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปในหม้อนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พอนะคะ เปิดแก๊สค่ะ ใส่รากผักชีนะคะข่าตะไคร้นะคะลงไปค่ะ แล้วก็หอมแขกนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเหินฟ้าอินดี้ไม่ได้ต้มไว้ค่ะนะคะอยากให้ทุกคนดูพร้อมกันด้วยค่ะนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดก็ฉีกๆหน่อยนะคะมันจะได้หอมค่ะ มะขามเปียกค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้ไม่ใส่เยอะนะคะเพราะว่าเรามีใบมะขามอ่อนด้วยค่ะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินค่ะ ค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน ใส่ไก่ค่ะ ใส่ไก่บ้านลงไปค่ะทุกคนนี่ไก่บ้านนะคะที่เราสับไว้เมื่อกี้นะคะใส่ลงไปค่ะ อันนี้ไก่บ้านไก่นี่ก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ล้างให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ค่อยเอามาสับอะค่ะ ปรุงค่ะทุกคน ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ถ้าคนไหนไม่รับประทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเด็ด ใบกะเพรานะคะ นี่ค่ะ ระหว่างที่รอเราก็เด็ดใบกะเพรารอนะคะ เราต้องการเผ็ดร้อนเยอะเราก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ใบกะเพรานี่ก็ ที่หลังบ้านเหินฟ้าอินดี้มีนิดหน่อยค่ะ ปลูกไว้ทานนิดหน่อยค่ะ นี่ไม่ได้ซื้อค่ะ นี่ค่ะ ใบกะเพรากำลังงามเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ อยู่หลังบ้านเหินฟ้าอินดี้เองค่ะ ไม่ได้ซื้อค่ะ เราต้องการเผ็ดร้อนเยอะแล้วก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ อ่ะ ดีแก๊สนิดนึงค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปค่ะ ค่ะ พริกที่เราโขลกหยาบค่ะทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคนนี่นะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ซดน้ำร้อนๆนะคะ เหินฟ้าอินดี้ขออนุญาตชิมค่ะทุกคน โอ้สุดยอดแล้วค่ะได้แล้วค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายจ้ะทุกคน ค่ะ ใส่ใบกะเพราค่ะ สุกแล้วปิดค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ ต้มไก่บ้านนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ นี่ แซ่บๆนี่เน้นเน้นเนื้อเนื้ออร่อยอร่อยเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะมีเครื่องในด้วยค่ะนี่ เดี๋ยวมารับประทานด้วยกันค่ะ เดี๋ยวตักนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาตักพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้ค่ะทุกคน มาเลยค่ะ ตักใส่นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราสุดท้ายเลยเราใส่นะคะผักชีฝรั่งค่ะทุกคน ใส่ผักชีฝรั่งนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ร้อนๆเลยค่ะทุกคน ค่ะข้างในอยู่นี่ค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนต้มไก่บ้านนะคะนี่ค่ะนะคะนี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะน่ากินไหมคะเดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะร้อนๆอร่อยๆค่ะทุกคน มาค่ะตามเหินฟ้าอินดี้มาเลยค่ะ นี่นะคะ ร้อนๆร้อนๆนี่ ค่ะแซ่บๆด้วยกันค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะต้มไก่บ้านนะคะใส่ใบมะขามอ่อนค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนจะจากกันก็เหินฟ้าอินดี้ก็คงจะต้องขอตัวทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะนะคะตามมาซด ไก่บ้านต้มใบมะขามอ่อนอร่อยๆด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้นะคะทุกคนมาเลยค่ะคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก่อนจะจากกันก็เหินฟ้าอินดี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้เหินฟ้าอินดี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะลาเลยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ